ดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel หาเก็บเห็ดผึ้งเต่าคือเก่าจ้าพี่ว่าน
สวัสดีครับพี่น้อง
หมานบ่มื้อนี้
ถ้าพี่น้องมันเลาะเห็ดผึ้งเต่าเก็บเห็ดตับเต่าก่อน มาเซ่กับหวยพบกัน
โอ้ บรรยากาศเซ่พี่น้อง
ได้บ่ บ่
<laughs> บ่เห็นจักดอกเลยบ่
บ่เห็นหยังติ อู้มาแต่เช้าปานสิเห็นบ่ มืดกระดอ
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
บ่ บ่ อ่าล่ะพี่น้องเอ้ยดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานเห็นบ่พี่น้อง นี่ โอ้ย มันคือ <coughs> นี่ล่ะเทล่ะ ดอกแรกแหกหมาน โอ้ยนี่เฒ่าแท้ดอกดอกนี่ ไปเห็นมันบ่เนาะ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องแต่เช้า มาแต่เช้ามื้อนี่ มาลุ้นนำกันต่อไปพี่น้องมานี่บ่
น้องสิพาไปเบิ่งน้ำตะวัน เดินเบิ่งหนึ่งอัน เดี๋ยวเด้อ
เอาเบิดอ้วน สามดอกนี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง
นี่ไปทางพุ่น
เฮ้ย
ไปทางพุ่นโอ้ยไปเห็นมัน
เอาเจ้าคือจังมาจอบอยู่ดิ
โอ้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องหามุมก่อน
ฮะ เห็นบ่
เดี๋ยวอย่าฟ้าว โอ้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 มามา
เห็นบ่นี่ น้อง นี่ โอ้ย ได้เด้ โอ้ยจนเอาบ่ได้เนี่ย นะเอาอยู่บ่
หืม
เละเลย
เอาไปเฮ็ดเชื้อ
บ่เอาเนาะ โอ้ย
เออปล่อยให้มันเป็นเชื้อ
เดี๋ยว คือได้ นี่ดอกนึงนะ นี่ก็บ่ได้ดอกมั้ง เอาอยู่บ่ เอานี่ โอ้ยเอาซะ
มันเฒ่าพี่น้องเอาบ่ได้
นี่ดอกนึงนะ
ไม่ไหวเห็นแล้ว บานแท้ เฒ่าบ่ โอ้ยเฒ่าอยู่บ่ เอาได้บ่นี่ ได้อยู่ อีกแล้วพี่น้องพี่น้องแนมเห็นบ่ เท่าล่ะ อยู่ตะฟังหวย พี่น้องตะวันมาอีกแล้ว
เอ้ยพี่น้องเลย
ไป ไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
เบิ่ง โดนซ่อนเนาะ
ดูใกล้ๆหน่อยสิ
ดูล่ะ อุ้ย
โอ้เป็นตาหักเฮ็ดตัวอ้อตัวอุ
โอ้ยน้องเลย ขาไหม ซ่อนดิ
เฮ้ย เดี๋ยวพ่อออมหรอวะ
หาไปเรื่อยๆตัว
พี่น้องพญอ้วนมาอีกแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เอ่อทางนี้ป่ากะกุมโกะเกมเกะอยู่นี่ <laughs> ป่ากับมานละเด้ ใจมานแล้วบ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวหมุนก่อนพี่น้องเดี๋ยวหมุนก่อน ไหน
เห็นบ่นี่
โอ้
อือ โอ้ย อุ้ยขามนี่เกียนนี่ดอก ขามนี่เกียนอยู่
เมื่อน้ำใดอยู่บ่
โอ้ย
เดี๋ยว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 ถอยออกมาก่อน
บอกว่าข้างนอกเนาะ
ถอยออกมาก่อน
โอ
โอ้
ย โอ้ยเมีย
้ย ดอกเดียวเต็มตา
ดอกเดียวเต็มตาเลยพี่น้องเอ
โอ้
ย
้
พูดล่ะ
นั่นเต็มตาละบาด
<laughs> ดอกเดียวเต็มตา โอ้ โพดโพ ม่วงแตง
คนหลายหลายมือนี่
อหย่างว่าหมู่บ้านก็มาซอง
ไปยี่อ้วนเลาะอยู่ฟังผุนพี่น้อง
พี่น้องมาหาซอยเด้อ
บรรยากาศ อยู่น้ำห้วยน้ำเซคือเก่า คุณป่าอยู่ทาง เบิ่งบรรยากาศหาไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องกว่าสิได้กิน แต่ว่าเห็ดเริ่มอึดล่ะ เริ่มว่ายบ่ฮึ จอดรถไว้เทิง บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศดีดี ก้มซองก้มซองหมอบซองอยู่เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย พี่น้องแม่อุ๋ยเห็นแล้ว พอดังก็บ่ได้คนหลาย เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ อืม ใส่ตาใส่ตา
เออพี่น้องพ่อเด้อพี่น้อง เอาดังพอได้ นี่ นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็นบ่ นี่ดอกนึง นี่ นี่ดอกนึงสองดอกพี่น้อง นี่ อู้ยดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย เก็บกันพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมาพอ มาดอกใหญ่ นี่พี่น้อง อุ้ยไว้ก่อน นี่ดอกน้อยมัน ดอกน้อยมัน น้อง ดอก อืมน้อง ขาใหญ่ โอ้ยเหรอ สามดอกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยพูดเถอะ พา เบิ่งดอกนี่พี่น้องเอ้ยพอหรอ อยู่เป็นเปียนนี่พี่น้อง เห็นดู นี่ เปียนนี่ นี่หลุมไหม โอ้ย ดอกงามครับ โอ้ยน้อง หากันพี่น้องลุ้นกันอีก
ออกป่ากันแล้วพี่น้อง
มีหมูหาอยู่
ออกป่าแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว บรรยากาศ บรรยากาศน้ำทงน้ำทงไปเมื่อ
กินหลายดอก
ไปท้องป่า
ดอกเดียวอีหลีนะ
ดอกเดียว
เบิ่งเห็ดเฮาพี่น้อง
เต็มตาคือเก่า
ได้แกงนี่ดอก
เบิ่งสภาพการกัน
ไป ว่าแล้วเมื่อยล่ะ <laughs> ข้านหลาย เมื่อยละจ้าคลิปหน้าพอกันไหม
สวัสดีครับ
ได้หลาย